กุ้งนะครับเกมที่3นะครับผม
นะครับ มาแล้วครับมาเวทป่าแล้วครับมาแล้วครับซูเปอร์แมนบินมาแล้วครับผม
แล้วผลักออกครับ ไถออก
สวัสดีครับมาแล้วครับไปแล้วครับเพชร
สวัสดีครับ แล้วป่ายังไม่ได้เล่นเลยครับ เกมนี้
ต้องมาครับ
แล้วเพนกำลังจะตายครับแล้วโอเมนเข้ามาเสริมเรียบร้อยครับซูเปอร์แมน
เพน ไม่ไหวครับ ซูเปอร์แมนเก็บไปตามมาแล้วครับจะเอาคืนครับจะเอาคืนได้หรือเปล่า
เอา แล้วมีเขามีฮิวครับเขามีฮิวแล้วดันออกไปครับดันออกไปแล้วอ้อยมาแล้วครับเสริม damage ต่อแล้วซูเปอร์แมนโอ้นี่ยังไม่ถึงนาทีครับเนี่ยเอาไป 3 เลือดขนาดนี้
อ่อยมาแล้วครับอ่อยมาทาซันเปิดต่อโอ้ ทำไมมันดุเดือดกันขนาดนี้ล่ะครับผม
รีเล็กยังไม่ตายดูเลือดรีเล็กนะฮะ
พี่ดิเลกเรายังเลือดติ่มนึงอยู่นะครับ
ใช่ ต้นเกมเปิดไป3 kill แล้วสำหรับต้มยำกุ้งนะครับเนี่ย
ถือว่ามาได้ดุดันนะครับของ
แล้วได้ ใช่ครับ เอาแล้วมีการ
มาเอา
fight กันเขาที่เลนกลางครับ
จะเอาครับบอกว่ารีบครับต้มยำกุ้งบอกรีบครับแต่คาเฟนี่ปล่อยครับยิงกระสุนอยู่ปิ้วตายครับ
แล้วจะมัวแต่จะเอาอ้อยครับแต่ก็ไม่ตายทำให้เสียคาเฟนี่ไปครับ
โอ้ แต่เสียซีเนียลไปอีกครับถือว่าเปิดเกมมาค่อนข้างดีครับ
เหนียวไปด้วยครับ แต่คาเฟนี่ยังไม่ damage ครับใช่ครับ
ของทางต้มยำกุ้ง
อ้าวแล้วซอยจุจะตี Dark Slayer ต่อนะครับ เหมือนจะรีบเก็บ
ดูครับ เหมือน
object นะครับ
เพื่อที่จะทำให้เงินมันฟื้นครับมาครับได้ object เป็นที่เรียบร้อยครับ มาแล้วครับข้างบนเทลงมาแล้วครับมาแล้วครับคุมกินคนกันอีกหรือเปล่า
แล้วจะเอามังกรครับ
ออยโหนเข้าไปแต่ space ให้เพื่อนครับ
ใช่ครับ
อยาก space ครับ
ดูครับจะไถออกจากป้อมนะครับดูซูเปอร์แมนครับเอาเปิด ulti แล้วครับเปิด
ซูเปอร์แมนไถออกมาแต่ไม่ถึงเปิด
ulti ไถออกไปครับกำลังจะตายเรียบร้อยครับ
แต่ซูเปอร์แมน เรียบร้อยครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับสำหรับทางต้มยำกุ้ง
ใช่ครับ แต่ได้มังกรด้วยนะครับสั่งซอยจุนะฮะ
ทางซอยจุถือว่ากำไรครับถือว่าทำการเงินกลับมาได้ดีครับ
แล้วบินเข้าไปแล้วครับสำหรับเพน
มาแล้วครับเพนแต่
ไม่มีใครเข้าแล้ว
ไม่ถึงครับวืดไปหน่อยโดนแล้วครับต้องออกแล้วครับแต่เขาจะตามครับเขาตามครับแต่เขาไม่เล็งครับเขาไม่เล็งโลมครับเขาไปเล็ง
เขาเล็งตัวบางๆก่อนครับ
carry ก่อนแล้วเขาไม่สนใจซีเนียลออกฉีกบนไปครับเขาไล่ครับไล่ครับเป็นตำรวจไล่จับโจรเลยครับตอนนี้
น่าจะไม่รอดนะครับ ไม่น่า เรียบร้อย double kill ของอ้อยจากฝั่งต้มยำกุ้งไปนะครับ
เรียบร้อยครับ ตัด creep ครับตัด creep เพื่อที่ให้ป้อม
ทีมแล้วกันโอเค
มาครับโอเมนก็ไม่กล้าเข้าเพราะว่าข้างหลังเราไม่รู้เพนบินมาครับ
เอาเพนบินมาแล้วครับแล้วโดนสติของลูเมียไปครับแล้วยก3อย่างสวยแล้วกดล้างไปแล้วครับเรียบร้อยสำหรับฝั่งซอยจุ
ulti โอ้ เรียบร้อยครับถือว่าเสียนะครับแต่ทางนี้หมด
หมด
แล้วนะครับแต่โอเมนฟันครับบ้าเลือดฟัน
แล้วซูเปอร์แมนกลับจะไถแล้วโดนดิเล็กแล้วดิเล็กยังไม่ตายครับยังมีมานาเป็นเลือดของเขาอยู่แล้วมี
เอาเปิดพลังขึ้นต่อ
buff ฟ้าครับแล้วมานาเร่งรัวๆแสดงว่าเลือดต้องเร่งรัวๆครับอย่างเช่นเดียวกัน
ใช่ครับไม่เอาตายง่ายๆครับแต่ซูเปอร์แมนนี่ถือว่าเป็น
แล้วคาฟินี่กดโดดไวโอเลตแล้วจะตายหรือเปล่า
เอายิง
solo kill เป็นของคาฟินี่ครับผม
เรียบร้อยครับ จะเอครับจะเอาหรือเปล่าล่ะจะเอาหรือเปล่าล่ะจะเอาหรือเปล่าลูเมีย
ลูเมีย แล้วเพนโดดครับแล้วเจอ carry พอดีเลย
ออกดีกว่าเพนโดด มาแล้วครับไวโอเลตจ้าเอครับเอาฉันโดนสิถ้าแกออกอย่างนี้นะครับ
เรียบร้อย ตาย โดดไปตอนแรกที่น่าจะเอาทางของดีแลกนะครับแล้วใจเอเอาไวโอพอดีนะ
เบิร์ดไม่ตายครับ
แต่ไวโอเลตเพิ่งได้ดาเมื่อกี้
แต่จะเอาต่อครับเพนเลือกที่จะเข้า Dark Slayer จะคุ้มหรือเปล่า
แต่ซูเปอร์แมนน่าจะไถนะครับ
ซูเปอร์แมนน่าจะวิ่งรอจังหวะ
ไถน่าจะเข้ากับทาง
ครึ่งหลอดครับทางนี้มา trade ต่อทางซูเปอร์แมนคาเฟนี่แยกไม่ได้ครับทางฝั่ง
ครับ นี่เรียบร้อยไม่ได้ครับแล้วซูเปอร์แมนไถแล้วซูเปอร์แมนไถแล้ว
จะโดนสวนแล้วครับทางฝั่งซอยจุมาแล้วครับซูเปอร์แมนบอกว่ามาดิมาดินะครับ
ซูเปอร์แมน กลับบ้านเดี๋ยวนี้ซูเปอร์แมน
มาแล้วครับไวโอเลตวิ่งถือปืนมาแล้วครับแต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเสียไปแค่เพนครับมาร์กหน้ามาดีครับเนียนตลอดครับ
ใช่ เนียนตลอด แล้วเดินเดี่ยวๆอย่างนี้แม่
เอาโดนนะครับซูเปอร์แมนบินมาแล้วครับแทนแทนเอาแล้วครับแหลมไปหน่อยครับ
จะโดนหรือเปล่า โดนซีซีครับโดนซีซี
ออกครับต้องรีบออกครับทางซูเปอร์แมนเพนบินเข้ามาเพื่อที่จะล้วงดีเล็กไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
จะเอาครับจะเอาซีเนียลแต่
แล้ว
ulti ลงมาของทางอิลูเมียไม่ค่อยโดนใครเลยครับ
เรียบ ไม่คอยโดนครับเรียบร้อยแล้วน่าจะเสียป้อมล่างด้วยนะครับเนี่ยถ้าอยู่
ถึง ใช่ครับน่าจะโดนโถมมาที่ป้อมล่างไปที่เรียบร้อยนะครับ
เราจะเอาต่อนะครับแล้วฝั่งนี้เขาจะเอาต่อครับเสาสุดครับได้สุดแล้วกลางโล่แล้ว
ไม่สนครับไม่สนครับเกมนำครับจะเอาครับจะเอาอย่างเดียว
แล้วยิงเข้าไปเรียบร้อยครับแม่
โอ้พลังขึ้นเตาครับโอแต่ครับเกมไวหรือเปล่า
แต่ครับผมจังหวะนี้ เดินมาแล้วเหมือนจะรู้นะครับโอเมนเหมือนจะรู้
เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีเอา
แล้ว
พุ่งออกได้ครับโอ้โหโอเมนเกี่ยวไม่โดนเกี่ยวโดน
ใช่ครับ ถ้าเมื่อกี้เกี่ยวโดนอาจจะได้นะครับเนี่ย
น่าจะเรียบร้อยเลยครับมาครับสอง
แล้วโดนสวนครับ
มีเพื่อนครับไม่กลัวมีไวโอเลตมาครับแต่ซีเนียลบินมาครับเอาชิปหายครับไวโอเลตมาแล้วครับเพ
แล้วเขาบินมาแล้วครับบินมาแล้ว หายแล้วครับ แล้วเพนครับเพนจ้องจะเล่นคุณอยู่
นวิ่งมาแล้วครับไม่เห็นครับ เอาบินมาดักเอาเจอที่แหลกเอาเรียบร้อยครับโดนหรือเปล่าครับเนี่ยทางฝั่งต้มยำกุ้งโดนตบไปก็แต่มานาเด้งได้ครับ
แล้วเพน บินเอาเจอเลยแหลกเอา แต่ช่วยเพื่อนอยู่ครับช่วยเพื่อนอยู่มานะอยู่มา ครับ
ถือว่ารับ damage ให้เพื่อนไปค่อนข้างเยอะ นะครับเพนบินมาแล้วครับมาแล้วครับมาแอบนะครับต้องขโมย buff ครับแต่ทางข้างล่างครับอ้อยครับเห็นไหมครับเข้าไปแล้วครับที่
เอา
Abyssal Dragon
น้องซอดากอนครับ
นะครับตอนนี้ข้างบนก็นัวเนียยก 2ครับมาแล้วเพื่อนมาครับตีนมาเอาแต่เพนตัดไวโอเลตไปได้กำลังจะออกได้ป่ะออกได้ครับขึ้นแล้วครับสำหรับทางต้มยำกุ้ง
จะหนัวกันอยู่ครับยกสองครับสวยงามแล้วซูเปอร์แมนบินมาแล้วครับ ก็ ออกได้ครับ เหมือนฝั่งทางซอจูเขาจะฮึดสู้นะครับ
เอาละครับซอยจูบอกว่าหมาดิครับคาเฟนี่บอกว่ายิงครับยิง ไปแล้วครับไม่สนใจแต่ซูเปอร์แมนจ้าเอคาเฟนี่เรียบร้อยครับ
แต่ดีแลกถึกเหลือเกินแต่ดีแลก จะเอ เรียบร้อย
ออกผิดทางครับ
เรียบร้อยแม่ก็โดนต่อครับเอาแล้วเพนบินมาอย่างนี้
ฝั่งนี้ก็สวนเพ นบอกว่าไม่สนครับ
บินสนครับ
คอนเทนต์
แล้วซูเปอร์แมน
แตกเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ เหลือแค่โอเมนตัวเดียวครับเนี่ยแล้วคลิปกลางดันดูคลิปล่าง
คือ อันติ บนก็กำลังจะดันมาแต่เขาบอกว่าจะสุดครับจะสุดซูเปอร์แมนบอกว่าจะเอาครับ
จะเอาคนด้วย จะเอาคนด้วยยก
มาดิเอาโดนครับลุมเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยยังไงก็เรียบร้อยครับ เหมือนจะจบได้เลยเปล่าครับอีก2วิคาพินี่เกิดนะครับผม
โถมนะครับ
แล้วอ้อยครับอ้อยจะเอาแม่อ้อยล้วงแม่แล้ว
เอา ลูเมียบอกแหลมครับแหลมขอหน่อยแล้วกันเรียบร้อยโดนยิงเพนเข้ามา
แล้วตายหรือเปล่าเรียบร้อยโดนไวโอยิงแล้วเพนเข้ามาล้วงไวโอเลต
ใบเรียบร้อยแต่ไม่ตายครับเพราะว่าของเขา
แล้วไม่โดนครับ
นำครับนำไปเยอะเลยครับ
นำครับใช่ครับเอาซูเปอร์แมนบอกฉันมาแล้วพระเอก
มาแล้วครับพระเอกต้องมาตอนจบครับมาแล้วครับฉันคือซูเปอร์แมนครับ
ผ้าคลุมบินมาแล้วครับ น่าจะเป็นตัวที่สูงอันดับต้นๆของเกมเลยก็ได้ครับซูเปอร์แมน
ใช่ครับแล้วก็เคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วครับทำให้ split push ได้ง่าย
แล้วซูเปอร์แมนเนียนอีกแล้วครับ
ไปอีกแล้วครับเพื่อนบวกล่างฉันจะไปบนครับ
ซูเปอร์แมนเนียนครับ แล้วบวกกันแล้วครับแล้วลูเมียตายไปเรียบร้อยแล้วเพนเข้ามา
เพื่อนเอาแล้วครับเรียบร้อยครับไวโอเลตโดนสอยครับเพนเข้ามาจะล้วงครับ
แล้วจะเอาดีแลกแต่ดีแลกไม่ตาย
แต่เอาดีแลกไม่ตายมานาเขาเหลือแล้วโดนสวนครับโอเมนตบตบไปเรียบร้อยครับได้คืนมา1ตัวแต่ไม่คุ้มเลยครับเขาเหลือ 4เราเหลือ 2ทางฝั่งซอยจุต้องรีบมาลีครับ
ไม่ตายครับ แล้วโดนยิง โดนยิงเรียบร้อยเป็น triple kill ของไวโอเลตนะครับ คุ้มนะครับใช่ครับ เหลือสอง แล้วไวโอเลตเหมือนจะยิงกับคาฟินี่ต่อเรียบร้อยครับเม็ดเดียวลง่ไปนอนเลยครับสำหรับคาฟินี่ดีเล็กเลือดไม่พร้อมเท่าไหร่
ไวโอเลตบอกว่าเอาล่ะคาเฟนี รอลีกว่าครับเพราะว่า Dark ตัวนี้รอเอาตัวหน้าคุ้มกว่าเยอะครับ
ไม่ค่อยคุ้ม แต่คุ้มกว่าใช่ครับแล้วเพนโดดเข้าไปแล้ว
เพนวิ่งเข้าไปแต่ไม่เจอใครครับ
จะเอาดีแลกได้ดีแลกมาแทงแล้วเพื่อนตามแล้วเพื่อนตาม
ได้ดีแหลกมาครับแต่ซูเปอร์แมนบอกว่าฉันมาแล้วพระเอกต้องมาตอนจบบินมาแล้วไถเข้ามา
ตัวเวทไถมาบินไถ สองหูไถสอง
โดนแล้วครับเป่าไถอีกเอาครับ
เอาแล้วโดนซีซีครับซีครับมาแล้วไถ
พระเอกมาครับพระเอกมา
สองเอาแล้วเพื่อนไม่เข้า
กองโจรหนีครับพระเอกบอกว่าไม่ไหวครับ
ไม่มีใครเข้าเอาแล้วดูคลิป
4-1แต่คีปเข้าบ้านครับต้องรีบกลับมากันครับทางฝั่งซอยจุ
บ้านครับ ถามว่าถ้าเมื่อกี้ไม่มีคลิปเกิดน่าจะโดนจบนะเนี่ยครับ
ตีครับ น่าจะโดนครับเพราะว่าคีปตัวใหญ่นี่ตีแรงมากเลยนะครับผมมันทำให้ทางฝั่งซอยจุเนี่ยต้องแยกครับเพราะถ้าแยกปั๊บ
ใช่ครับ จูเล่นยากครับ ใช่ครับ
พอถ้าแยกปั๊บเราก็จะไม่มี damage หรือตัวที่จะยืนได้
ใช่แต่ถ้าไม่แยกก็จะโดนเสียเสียงไปสี่คนครับผม
ใช่ครับ มาแล้วครับเพนวิ่งเข้ามาถือว่าสร้างจังหวะที่ซีเนียลโดดลงมาตายครับไวโอเลตไปไม่มี
เอาครับเพนโดดเข้าไปแล้วครับ โดดไปครับผม
carry แต่ซูเปอร์แมนครับ
แมนซูเปอร์แมนดูคลิปเลนกลางซูเปอร์แมนพระเอกแล้ววักกันหมดเลยครับแล้ววักกันหมดเลยเพื่อนยื้อไว้
ซูเปอร์แมนวิ่งแล้วครับ พระเอกมาจนได้ตีครับพระเอกตีพระเอกดันพระเอกตี
แล้วพระเอกโจรอดตีพระเอก ตีพระเอกตี
พระเอกตีพระเอกดันพระเอกตีกลับมาครับต้องกลับครับมาฉันมาพระเอกบอกว่าไม่ไหวครับไม่ไหว
ตี ตี กลับแล้วกลับแล้วต้องกลับแล้วครับแต่ จะจบได้หรือไม่ไม่ไหวครับไม่ไหว
ต้องวิ่งออกครับไม่ไหวครับพระเอกจะตายหรือเปล่าเนี่ย
damage ขาดครับผม แต่พระเอกรอดครับพระเอกรอดยังไงก็รอดครับผมเล่นซูเปอร์แมนผมรู้ครับเมน
เรียบเอาทำไมรอดครับเข้าไปทำไมก็ไม่รู้
แล้วเข้าไปทำไมครับ เอาแต่รอดครับแต่รอดแต่ซูเปอร์แมนรอดครับแล้วโดนเพนโดนอีกทีนึงเรียบร้อยครับผม
เห็นตามครับเรียบร้อยครับจะโดนสวนหรือเปล่า
เอาแล้วโดนสวนนะแล้วโดนสวนนะจบได้นะครับเสียห้า
เอาจบได้นะครับเนี่ย จบได้นะครับเนี่ย
แต่ไวโอเลตเกิดนะครับจะกันได้หรือเปล่า
เอาแตกนะครับ โดนนี่หายนะครับแต่ลัมเบอร์มาแล้วครับบอกว่าจริงปัง
นะครับ ยิง ปัง
โอ้ยครึ่งหลอดครับเพนวิ่งเข้ามา
โดนเพนแล้วเพนล้วงเข้าไปแกลี่
เอาเพนล้วงเอาเรียบร้อยครับซีเนียลบินลงมาเติมเกาะให้เรียบร้อยครับซีเนียล stun ยกขึ้นสวยลัมเบอร์เหลือลัมเบอร์ตัวเดียวลัมเบอร์บอกว่าไม่ไหวไม่ไหวเกมนี้อาจจะ
เรียบร้อยครับเเดียวเบอร์ ยิง9 วินาที7 วินาทีอาจจะโดนพลิก
ไหวเปล่าไหวเปล่าเรียบร้อยนะครับ
พลิกหรือเปล่า โอ้เรียบร้อยเป็นฝั่งของซอยจุที่สวนเข้าไปทางต้มยำกุ้งนะครับผม
ถือว่าแก้เกมได้ครับพระเอกตายตอนจบครับผม
เกม เอกตายตอนจบครับผมโอ้โหแต่เกมนี้เป็นเกมที่ดูเด็ดเผ็ดมันมากเลยนะครับเนี่ย
พระเอกตายตอนจบครับผม
พลาดจังหวะเดียวนะครับเมื่อกี้
พระเอก จังหวะเดียวจริงๆครับผมบอกแล้วครับว่าขนาด คุณเสีย 2 ป้อมคุณยังชนะได้นะครับ
เกมนำแค่ไหนใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้พระเอกตายตอนจบครับผม
เอกตายตอนจบครับ ฝั่งต้มยำกุ้งน่าจะเสียดายกันน่าดูนะครับนะช็อตเมื่อกี้
นะ เนาะเพราะว่ามันไม่มี damage เนาะครับว่าเพราะว่า
ใช่ครับ